สวัสดีจ้าพรกาไฟอีกแล้วจ้า ช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินจ้า ลาเปลี่ยนใหม่เด้อจ้าจากช่องลาน้อยเมืองขอนแก่นเป็นช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินจ้า มามาพี่น้องมื้อนี้มากินซาวขนมเส้นเดึกแล้วบ่มีหยังเฮ็ดจ้า พี่ขนมเส้นซาวใหม่ๆจ้าขนมเส้นต้มใหม่ๆพี่น้อง มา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 กินนำกัน ผู้ใดอยากกินมาจวดนำกันจ้า นี่จ้าน้ำขนมเส้นล่ะ น้ำปลาแดกจ้ะ หวดลงไปเลยจ้ะ ที่ขาดบ่ได้จ้ะบักพริกป่นจ้ะ แล้วล่ะก็มีหมูทอดมากินนำจ้ะแก้เผ็ด ส่วนผักเขามีหยังผักเขามีเอ่อกระเทียมฝรั่งจ้ะแล้วก็มีผักสะระแหน่ แล้วก็ผัก ผักหนวกอยู่สองสามต้นพริกปาปริก้าจ้ะแล้วก็ หน่อไม้ฝรั่งจ้ะหน่อไม้ฝรั่งลวก มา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 จวดกันพี่น้องผู้ใดมากินสายเส้นมาเด้อมาเด้อ เฮ้ยน้ำลายไหล บักพริกจะเข้าตาเด้อจ้า มามาพี่น้องมาจวดกันคำใหญ่ๆตาสวดๆสไตล์ลาจ้ะ กลับมาละจ้ะมามาพี่น้องมาจวดกันพี่น้อง มักหลาย หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ มาจากสเปน ไก่หอดย่ำไม่แล้วจ้ะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง ชมรมคนมักเส้นปล่อยไฟคำใหญ่ๆตาสวดๆจ้ะ กะหล่ำลวกจ้ะ พริกปาปริก้า ปัวๆนำกัน คำใหญ่ๆแต่สวดๆสโลแกนปล่อยไฟจ้ะ สายเส้นสายแซ่บรักษาสุขภาพด้วยจ้ะ กินร้อนช้อนกูโอ้บ่แม่น <laughs> กินร้อนช้อนเจ้าของจ้ะ สถานการณ์น่าเป็นห่วงหมดจ้ะอยู่ว่าไทยอยู่บ้านต่างประเทศก็ได้ อยู่เยอรมันก็หนักคือกันจ้ะ ผักนอก กินกันหยังกระแซบกันแม่นผักนอกนี่แหละจ้ะ มัก <coughs> ขึ้นชื่อว่าผักมักหมด ยกเว้นผักชีลาว <laughs> กินบ่ได้วิ่ง ปลาร้าต้มเองนัวๆจ้ะ <coughs> ต้มมื้อนั้นฝรั่งเหย้ากันเลยแถวนี้ <laughs> ต้มใหม่ๆแซ่บจ้ะ <coughs> ขนมเส้น กินยามใดก็แซ่บ ว่าที่ต้มตีนไก่ใส่กระซะ <laughs> คร้าน กินส่ำนี้ล่ะจ้ะ หวาน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ล่ะก็ฝากขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้หลาน้อยเมืองขอนแก่น <laughs> ให้ช่องใหม่ของหลาน้อยเมืองขอนแก่นนำเด้อจ้ะสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินจ้ะบ่ทันได้ติดปากเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะหลาก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย